สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าเจอกับป้าเพนอีกแล้วจ้าช่อง Pen Story จ้า วันนี้พาเข้าครัวอีกแล้วจ้า พาทำกับข้าวเหมือนเดิม เหมือนเดิมจ้ะแต่ว่าอาหารจะไม่เหมือนเดิม นี่ จะทำลาบเนื้อ <laughs> เครื่องไม่รู้มีอะไรมั่งอะขี้เกียจไปตัดตะไคร้ <laughs> นั่นแหละ จะทำผ้าเนื้อเนื้อมันเหลือ เนื้อกับหมูมันเหลืออ่ะทุกคน เหลือที่ทำกินเลี้ยงไว้นักกันน่ะ ก็จะเหลือ ป้าเพนก็เลยจะมานาบกระทะทำหมูทำลาบจ้ะทุกคนเนี่ย เครื่องก็จะมี อันนี้ข้าวเหนียวนะข้าวคั่วป้าเพนคั่วไว้ตั้งนานแล้ว ก็จะมีหัวหอมมีเนี่ย หัวหอมต้นหอมผักชีไม่มีทุกคน ก็จะมี มะนาวพริก แล้วก็เนี่ยรสดี อันนี้เพื่อนนำมาให้เยอะเลยเป็นแพ็คเลยเพื่อนเขากินไม่ได้เขาแพ้อะไรไม่รู้ แล้วก็มีเกลือแล้วก็ผงชูรสน้ำปลาทุกคน ก็จะมีอีกซีอิ๊วขาวอะไรประมาณนั้นแหละ ตั้งให้ดูเฉยๆทุกคนก็พระเอกก็จะอยู่แค่นี้แหละกับข้าวคั่วกับน้ำกับพริกทุกคน เนาะป้าเพนวันนี้จะทำอยากกินลาบนะลาบเนื้อกับไอ้นี่ คงจะเอาแต่ลาบเอาเนื้ออย่างเดียวพอ โอเคเนาะเดี๋ยวไปดูกันป้าเพนจะเอาไปนาบกระทะ ไม่รู้กระทะร้อนหรือยัง นี่จ้ะ ป้าเพนไม่ได้ใส่น้ำมันนะกระทะ โอ้ยยังไม่ร้อนเลยทุกคน แต่ไม่เป็นไรเราใส่ลงไปเลย มันเป็นชิ้นๆอยู่แล้วมาทับเหลือจากร้านเลดแต่ทุกคน ที่เลี้ยงไว้นักตอนเย็นน่ะ กับลูกกับเต้ากินกับลูกกับเต้ามันเหลือ มันสั่งมาตั้ง2 กิโล กิโลละ80อ่ะทุกคนนี่นะ เนื้ออย่างดีฮะ ไว้นักไม่ได้ถ่ายตอนกินกับลูก อยากถ่ายแล้วลูกเขาไม่ให้ถ่ายไงเขาไม่สะดวก ก็เลยว่า ไม่ได้ถ่าย มันกินก็จะกินเหมือนบุฟเฟ่ต์แหละทุกคน เหมือนหมูกระทะนั่นแหละกิน ย่างปิ้งย่างอะทุกคน <coughs> คล้ายๆปิ้งย่าง หอมเลยเนี่ย เอาแต่เนื้ออย่างเดียว หมูลูกเขาจะไว้ทำก๋วยเตี๋ยวอีกรอบนึงแล้วมั้ง เหลือแต่หมูแล้วตอนนี้ แค่นี้ก็พอแล้วลูก เดี๋ยวพอนั่นก็สไลด์ก็เอามาหั่นหน่อย ชิ้นมันใหญ่โพดกลืนไม่หมด ให้มันเหลืองก่อน จะได้ ไม่ต้อง กลับเยอะถ้าเราหั่นโอ้โหปลูกกว่าจะขึ้นมันไปตัดมันตอนหน้าหนาวตายไปตั้งเยอะ เหลือแต่ตอนิดๆนิดๆมาฟื้นขึ้น ฟื้นขึ้นแล้วก็มาโอ้โหบำรุงถ้าไม่มีหรอก อันไหนที่ว่าเราไม่ตัดนะมันไม่ตายมันมาตายมันพานกออื่นเป็นเชื้อราไปด้วยที่ติดกันน่ะ โอ้ยป้าเพนก็เสียดาย เพราะว่ามันอยู่ ห้องไหซุงไง ห้องก็เลยแบบไม่อยากตัดมันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่ อดเอา ก็จะมีผักสด แกล้มด้วยทุกคน ก็จะมีแต่พริกป่นใส่ <laughs> วันนั้นพริกป่นหมดพริกที่คั่วไว้ใส่ลาบเอา มาปั่นทั้งหมดเลย มันก็เลยไม่มี เอาพริกป่นแทนเลยตอนนี้ เนี่ยเครื่องคงมีเท่านี้เนาะทุกคน ดูก่อน ปิดเครื่องก่อน ดัง รีบกลับแล้วต้องเปิดเครื่องทุกคน ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวกลับก่อนเนาะ เปิดเครื่องก่อนสต็อปไว้ก่อน นี่จากก็จะโรยเกลือหน่อย โรยเกลือกลับเสร็จแล้วก็โรยเกลือ จะได้เข้าในเนื้อ รสชาติจะได้ดี โรยเกลือหน่อย ที่แห้งก็จะเอามาหั่นนะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋ามันก็ไหม้แล้วเนาะนี่ ใช้ได้แล้ว เอาออกเหลืองๆนะเดี๋ยวเอาไปหั่นกันเนาะ เค็มๆชิ้นนึงอะนี่สุกแล้วเนี่ย ทุกคน ก็สุกแล้ว เห็นไหมขาวแล้ว แล้วก็จะหั่นแบบนี้นะทุกคน หั่นอีกรอบนึงเนื้อมันต้องหั่นไง ไอ้นุ่นหมูไม่ต้องหั่นมันนิ่มแล้ว หั่นสองหั่นสอง สุกแล้วนี่ เห็นไหมขาวแล้ว เดี๋ยวป้าเพนหั่นกันนะเดี๋ยวมาดูตอนยำ นี่เทลงไปแล้ว อันนี้ก็จะมาปรุงกันจ้าทุกคนจะเป็นยังไงเนาะ จะอร่อยหรือเปล่า ปรุง ใส่ข้าวคั่ว เยอะหน่อย จะได้มันหอม นานๆทำทีแต่ รสดีอ๋อรสดีใส่ไว้ใน น้ำซุปแล้วเดี๋ยวจะใส่น้ำซุป ด้วยน้ำที่ หน้ากระทะอ่ะทุกคน ใส่พริกป่น น้ำปลา ไม่ใส่ปลาร้านะทุกคน ใส่ผงชูรสหน่อย ไม่ใส่เยอะ แล้วก็ใส่อะไรอีกมะนาว บีบมะนาวก่อน มะนาวทุกคน ไม่มีแรงบีบ ลูกใหญ่ ซีกลูกใหญ่มันเปรี้ยวป่ะ น้ำแห้ง ใส่ผัก หอมซอย กับต้นหอมซอย ขาดอะไรนิดหน่อยก็ช่างเนาะทุกคน ใส่ข้าวคั่วอีก นี่จ้ะประมาณนี้ ใส่น้ำหน่อย น้ำคั่วกระทะทุกคน ออกสีแห้งๆแล้วก็มันจะมีรสดีอยู่ในนี้ด้วย มาเพนเอารสดีทำสุก น้ำล้างกระทะทุกคน เออมันจะมีน้ำ ฉ่ำๆหน่อย เมนูนี้เขาเรียกอะไร น้ำตกเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกน้ำตก แต่ที่นี่มันไม่ตกอ่ะ มันนาบอยู่ในกระทะ <coughs> คล้ายๆเนี่ยน้ำตกอ่ะ ทุกคนมันก็จะแซ่บๆเหมือนน้ำตก ชิมก่อนชิม ขาดเผ็ด ขาดเผ็ดกับเปรี้ยว เติมลงไปอีก ลูกมันชอบกินเผ็ดก็ กินกับข้าวเผ็ดก็ไม่เป็นไร ใส่มะนาวอีก ผักก็มีเต็มกระมังเลยผักแก้มโอ้ย หลายนาทีแล้วนี่ เดี๋ยวจบแล้วทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้ามันยาวแล้ว นี่จ้าน้ำตกประเพณไม่ใช่ลาบน้ำตกเนาะลาบน้ำตกนั่นแหละ แต่เอาไปหน้าว่ากระทะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้าคลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้าอย่าลืมนะจ้าฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ประเพณด้วยนะจ้า Thank you บ๊ายบายสวัสดีจ้า น้ำตก